สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ การงาน อาจจะเกิดปัญหาอยู่บ้าง บางสิ่งบางอย่างทำให้เกิดการสะดุดได้ ธุรกิจผลประกอบการที่ได้อาจไม่เป็นไปตามที่คาดคิด สินค้าอาจจะขายได้น้อยลง อาจเกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วน สิ่งที่จะต้องทำในช่วงนี้คือ ประคับประคองสถานการณ์ รักษาความสัมพันธ์ของคนรอบข้างให้ดี ประคับประคองธุรกิจให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้นะคะ พยายามแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ด้วยความรู้ความสามารถ และเมื่อผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ ทุกอย่างจะคลี่คลาย ปัญหาต่างๆจะดีขึ้น เรื่องการเงินช่วงนี้ค่อนข้างมีปัญหาค่ะ หมุนเงินเป็นระวิงเลย ถึงจะมีเงินเข้ามาแต่ก็มีเงินไหลออกเช่นกัน ไหลออกเป็นสายน้ำเลยค่ะ มีความร้อนใจ อึดอัด หรืออาจจะมีเรื่องที่ต้องใช้เงินแบบปัจจุบันทันด่วน โดยที่เราไม่ได้วางแผนเตรียมการเอาไว้ ขอให้อดทนประคับประคองสถานการณ์ช่วงนี้ไว้นะคะ เพราะว่ามันเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ เดี๋ยวผ่านปัญหานี้ไปได้มันจะดีขึ้น แนะนำว่าให้เตรียมเงินสำรองเผื่อกรณีฉุกเฉินไว้ก็ดีค่ะ เวลาถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก จะได้ไม่เดือดร้อนมากนักค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้คู่ของคุณอาจจะไม่ค่อยหวาน อาจจะยุ่งในเรื่องของงานทั้งคู่ หรืออาจจะมีเวลาไม่ตรงกัน ทำให้ไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันเท่าที่ควร สำหรับใครที่เคยมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ มีความทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็ขอให้คุยให้เคลียร์กัน แล้วมันจะสามารถผ่านเรื่องราวปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีค่ะ ส่วนความรักสำหรับคนโสด ช่วงนี้อาจจะมีความสุขกับความโสดไปก่อนค่ะ อาจจะยังไม่ได้เจอใคร แต่ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่คนเดียว คุณก็รู้สึกโอเคนะคะ มีความสุขดี เพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้เร่งทำบุญนะคะ สร้างความดีทำบุญทำทานไว้เยอะๆ หาเวลาว่างไปปฏิบัติธรรมถือศีล ทำตัวเองให้ดี มีคุณค่า พาตัวเองไปอยู่ในสังคมที่ดีๆ แล้วคุณจะได้พบกับคนที่ดีค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ ให้ระวังในเรื่องของช่องปาก แล้วก็ในเรื่องของอาการร้อนใน อาการไอ แม้กระทั่งการเจ็บคอ แล้วส่วนใครที่มีปัญหาในเรื่องของการได้ยินอยู่แล้ว เช่น หูอื้อ ช่วงนี้ล่ะค่ะ โรคเก่าๆ มันจะกลับมากำเริบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของโชคลาภ ไพ่บอกว่าโชคลาภจะมาจากสิ่งใกล้ตัว เช่น ซื้อเลขบ้าน ซื้อเลขทะเบียนรถ หรือซื้อเลขของอายุของเด็กในบ้านก็ได้นะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลข 7 ค่ะ